คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมหรือมลพิษ ตอนนี้เรามีตัวช่วยที่คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆเลยครับ เพราะปัญหามลพิษทางอากาศเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย และไม่เพียงส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน สังคม และเศรษฐกิจอีกด้วย ซึ่งปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการใช้รถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาปภายในที่เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดการปล่อยไอเสีย และเกิดสารละอองที่เป็นอนุภาคขนาดเล็ก ที่เรียกกันว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าหรือรถ อี วี Electric Vehicle จึงเป็นทางเลือกที่ดีในการลดมลพิษทางอากาศ เพราะด้วยเทคโนโลยีการขับเคลื่อนของมอเตอร์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนพลังงานเชื้อเพลิง ทำให้ไม่มีการปล่อยไอเสียและการเผาไหม้ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ โดยกรมการขนส่งทางบกพร้อมสนับสนุนการใช้รถพลังงานไฟฟ้าในหลายด้าน เช่น การลดภาษีประจำปีลงร้อยละแปดสิบ สำหรับรถพลังงานไฟฟ้าที่เป็นรถใหม่สำเร็จรูปจากโรงงาน และนำมาจดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ อย่างเช่น รถเก๋งน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ลดภาษีเหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อปี รถตู้ส่วนบุคคล น้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ลดภาษีเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อปี รถจักรยานยนต์ ลดภาษีเหลือ สิบ บาทต่อปี ซึ่งจะมีการลดภาษีประจำปีเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี นับแต่วันที่รถนั้นจดทะเบียน เชิญชวนทุกคนใช้รถพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยประหยัดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง รวมถึงประหยัดภาษี เพิ่มเงินในกระเป๋าให้ทุกคนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม